ปลุกพลังแห่งความดีด้วยเสียงหัวใจ อย่าไปกลัวกล้าออกมาจะต้องอายทำไม แล้วเราจะพบความจริงที่อยู่ในใจ สิ่งเล็กๆที่เราทำรวมกันคงยิ่งใหญ่ บันทึกเรื่องราวไว้ให้ใครได้เล่าต่อ แล้วให้เธอกับฉันเดินไปด้วยกัน ร่วมกันเติมคนดีครั้งยิ่งใหญ่1 ล้านคนให้สังคมที่งดงามทุกคนพร้อมแบ่งปันร่วมกันทำความดีที่ยิ่งใหญ่ให้เธอได้จำวันนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาสร้างสังคม จุดประกายมันออกมาความดีข้างใน ช่วยแบ่งเบาเรื่องเล็กน้อยคงไม่เป็นไร จากร้อยไปสู่ล้านคงไม่เกินฝันไกล ส่งความดีไปให้ถึงผู้คนมากมายบันทึกเรื่องราวไว้ให้ใครได้เล่าต่อ แล้วให้เธอกับฉันเดินไปด้วยกัน ร่วมกันเติมคนดีครั้งยิ่งใหญ่1 ล้านคนให้สังคมที่งดงามทุกคนพร้อมแบ่งปันร่วมกันทำความดีที่ยิ่งใหญ่ให้เธอได้จำวันนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาสร้างสังคม
คนคะ
หนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้ โครงการนี้ช่วยเป็นพลังดีๆ ให้กับคนในสังคมเรามากขึ้น และหนูรู้สึกว่าหนูทำความดีให้กับคนอื่น หนูรู้สึกมีพลังในการใช้ชีวิตค่ะ ทั้งทำความดีให้กับโรงเรียน สังคม หรือว่าครอบครัวค่ะ หนูคิดว่าถ้าเราสามารถเติมคนดีได้มากขึ้นเรื่อยๆ ประเทศไทยของเราจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความน่ารักและก็ความเมตตาค่ะ
ยังไงกับเติมความดี1 ล้านคนครับ
ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นโครงการที่ดีมากนะครับ ทั้งช่วยเหลือสังคมแล้วก็ช่วยเหลือพวก ของในโรงเรียนช่วยครูช่วยอะไรได้หลายๆอย่างครับ อย่างช่วยเหลือครอบครัวก็อาจจะช่วยแบบทำงานบ้านเก็บขยะที่บ้านอะไรอย่างนี้ครับ และโรงเรียนก็อาจจะช่วยครูยกของ หรือว่าช่วยแบบ เก็บขยะตามทางที่อยู่ในโรงเรียนครับ ใช่ครับ ส่วนสังคมก็อาจจะช่วยคนแก่ข้ามถนน
ครับแม่มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเติมความดี1 ล้านคนครับโครงการนี้
ก็รู้สึกดีที่ว่าเด็กๆรู้จัก ทำโน่นทำนี่ช่วยเหลือคนอื่น มีจิตใจ ช่วยเหลือมีจิตอาสา แล้วทำให้สังคมดีขึ้นสังคมดูดี แล้วก็มันก็สอนให้เด็กๆอ่ะรู้จักความรับผิดชอบรู้จักว่าใช้ร่างกายแล้วเหมือนการออกกำลังกายด้วย
คุณแม่รู้สึกยังไงกับระบบการเติมความดี1 ล้านคนคิดว่ามันดีหรือไม่อย่างไรคะ
ดีจ้ะ มันทำให้เกิดประโยชน์กับเด็ก รู้จักรับผิดชอบตัวเองและ ต่อ เอาหน้าที่การงาน รู้จักรับผิดชอบช่วยเหลือพ่อแม่ ช่วยเหลือครอบครัว และรู้จัก รับผิดชอบสังคม ช่วยเหลือสังคม มีน้ำใจ รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น ก็ของ
ครูคิดยังไงกับระบบการเติมความดี1 ล้านคนครูคิดว่ามันดีหรือไม่อย่างไรคะ
โครงการนี้นะคะครูคิดว่าเป็นโครงการที่ดี เพราะว่าปัจจุบัน เยาวชนของเรานะคะ เป็น เยาวชนที่มียังขาดคุณธรรมจริยธรรมนะคะ มีโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ครูว่าเป็นโครงการที่จะทำให้เยาวชนเรานะคะ มีความรับผิดชอบนะคะกล้าทำความดีนะคะ โดยเฉพาะมี นักศึกษาวิชาทหารนะคะ เป็นต้นแบบให้กับ
คิดยังไงกับระบบการเติมความดี1 ล้านคนครูคิดว่ามันดีหรือไม่อย่างไรคะ
อ๋อค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่ดีนะคะ ที่เท่าที่ได้เห็นการทำกิจกรรมของนักศึกษาวิชาทหารนะคะ เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้เด็กได้รู้จักการ ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เป็นโครงการที่ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนะคะในแต่ละสถานศึกษาแต่ละสถานที่
บันทึกเรื่องราวเอาไว้ให้ใครได้เล่าต่อ แล้วให้เธอกับฉันเดินไปด้วยกัน ร่วมกันเติมคนดีครั้งยิ่งใหญ่1 ล้านคน ให้สังคมที่งดงามทุกคนพร้อมแบ่งปัน ร่วมกันทำความดีที่ยิ่งใหญ่ให้เธอได้จำว่านักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาสร้างสังคม